สวัสดีครับผมซีต้าช็อปออนไลน์ครับผมวันนี้นะครับมี rig อุปกรณ์นะครับสำหรับตัวใส่สมาร์ทโฟน iPhone 15 Pro Max นะครับผมอันนี้สำหรับ 15 Pro Max นะครับของ NEEWER ชื่อรุ่นว่า PA044 บวก PA045B ชื่อดูแปลกๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นยังไงนะครับแกะกล่องมากล่องตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้บอกสรรพคุณอะไรเลยกล่องเหมือนกล่องพัสดุธรรมดาเขียนว่า NEEWER ด้านหลังก็จะมีเล็กอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเนี่ย QR code มาดูกันเลยครับข้างในมีอะไรบ้างแกะมาเจอคู่มือเลยครับคู่มือนะครับมีคู่มือมีแผ่นเตือน warning อะไรสักอย่างอันนี้นะครับจะเจออุปกรณ์อย่างแรกเลยคือตัว rig นะครับตัว rig ตัวนี้เป็น rig นะครับสำหรับใช้กับ iPhone 15 Pro Max นะอันนี้มีเฉพาะ 15 Pro Max ตัว rig ก็จะเหมือนตัว 16 Pro Max เลยนะครับจะแตกต่างกันนิดนึงคือว่า 15 Pro Max เนี่ยจะไม่มีช่องตัวเว้าตรง Camera Control ให้นะครับหลักๆจะเหมือนกันนะเดี๋ยวอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรกันบ้างมีตัว rig นะครับในเซตนี้นะครับถ้าเป็นเซตแพ็กเกจขายเนี้ยจะแตกต่างกันเพราะตัวนี้จะให้ตัว handle มา 1 อันด้วยhandle มี handle ให้ 1 อันนะ side handle เป็นแบบนี้ มาดูอุปกรณ์อย่างอื่นกันบ้างนะครับว่าให้อะไรมาอีกนะครับผมทาง NEEWER เนี่ยผมว่าดีอย่างนะเขาให้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบใช้งานเรียกว่าจบเลยทีเดียวคือซื้อแพ็คหนึ่งไปเนี่ยคุณไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มละอะแดปเตอร์ที่ให้นะครับตัวแรกเลยนะครับ T mount หน้าตาเป็นแบบนี้แต่ตัวเนี้ยมันจะแตกต่างจาก 16 Pro Max นิดนึงนะครับสำหรับ 15 Pro Max เนี่ยมันจะใส่เลนส์ T mount ได้แค่ตัวเลนส์หลักตัวเดียวพวก telephoto เลนส์ wide ใส่ไม่ได้นะ 16 Pro Max เนี่ยจะใส่กับเลนส์ตัว telephoto ได้ด้วยนะครับตัวนี้ใส่ได้แค่เลนส์หลักนะ T mount ได้แค่เลนส์หลักต่อมาครับตัวนี้เป็นเมาส์ 17 มิลลิเมตรซึ่งเหมือนกันตัวเนี้ยนะครับเมาส์ตัวเนี้ยจะใส่ได้แค่ตัวเลนส์หลัก telephoto ไม่สามารถใส่เลนส์ได้เมาส์ 17 มิลนะสำหรับ 15 Pro Max นะมันจะแตกต่างกันนิดนึงถ้าเป็นพวกซีรีส์ 16 เนี่ยมันจะใส่ตัวเลนส์ telephoto ได้ ก็คือง่ายๆถ้าคุณซื้อซีรีส์ที่เป็น 15 เนี่ยตัวเมาส์เลนส์ที่ใส่เลนส์เสริมจะใส่ได้แค่เลนส์หลักอย่างเดียวนะครับผม ต่อมาครับผมจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับใส่ฟิลเตอร์ขนาด 67 มิลลิเมตร จะเป็นแบบฟิลเตอร์แบบเกลียวนะครับผมบางคนไปซื้อแม่เหล็กมาใส่ไม่ได้นะต้องซื้อฟิลเตอร์ที่เป็นแบบเกลียวนะครับผม มาที่ตัวเคสกันครับผมเคสก็ยังเป็นคงคอนเซปต์ของ NEEWER ทุกประการเลย PA44 ตัวเคสนะครับจะมีสลักไว้ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนสกรีนเลเซอร์ไว้ PA44 ด้านข้างจะเขียนว่า NEEWER ตรงนี้จะมีเขียนเลย for 15 Pro Max นะครับผมตัวเคสวัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยหล่อขึ้นรูปนะขัดมาอย่างดีเลยนะครับ anodize มาอย่างดีนะครับผมมาดูกันบ้างมีช่องเชื่อมต่ออะไรบ้างด้านบนสุดเลยครับมีช่อง Cold Shoe ให้ 1 ช่องนะครับ1ต่อ4 2 จุดนะครับผมด้านข้างครับตรงปุ่มเพิ่ม volume ลดเสียงเนี่ยก็จะมีช่อง1ต่อ4ให้ 3 ช่องตรงนี้จะแตกต่างกับตรง 16 Pro Max ตรงที่ว่าไม่มีสายคล้องข้อมือให้นะถ้าซีรีส์ 16 จะมีให้มาดูด้านล่างครับตรงช่อง Type C นะครับผมก็จะมีช่องเกลียว1 4ให้ 2 เกลียวนะครับผมฝั่งปุ่ม power นะครับผมมีช่อง Cold Shoe ให้ 1 ช่องนะครับผม1ต่อ4มาให้ 3 ช่องตรงนี้ปุ่ม power เป็นยางทดลองใส่แล้วนะครับปุ่มใช้งานได้หมด เวลาใส่เครื่องนะครับเหมือนเดิมจะเป็นสลักล็อกแบบนี้ แล้วดึงขึ้น วิธีการใส่เดี๋ยวใส่ให้ดูครับใส่ง่ายนะครับผมชอบนะ rig ของยี่ห้อ NEEWER เนี่ยคือเวลาใช้งานเนี่ยผมว่ามันใช้งานง่ายที่สุดแล้วตั้งแต่ใส่มาเนี่ยใช้งานง่ายมากคือต้องสมาร์ทโฟนไม่ใส่เคสนะอีกอย่างหนึ่งข้อเตือนนะครับสมาร์ทโฟนที่ใส่ฟิล์มหลังหนาๆฟิล์มกระจกใส่ไม่ได้นะครับผมอันนี้ข้อควรระวังไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นไหนก็ตามเนี่ยถ้าใส่ฟิล์มด้านข้างหลังเนี่ยมันบางทีมันจะติดนะครับผมวิธีการใช้งานใส่งานก็คือนี่ครับสไลด์ลงไปเลยปึ๊บแล้วดันครับเข้าล็อก ต่อมาคุณก็สับตัวนี้ลงแล้วล็อกครับเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยได้แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมทีนี้นะครับเขาให้ตัว side handle มาด้วยนะครับ side handle มันเนี่ยจะแตกต่างกับยี่ห้ออื่นนิดนึงนะครับผมวิธีการใช้งานเนี่ยไม่ยากครับสังเกตตรง handle เนี่ยครับจะมีปุ่ม push ตรงนี้เพื่ออะไร เวลาใส่ครับคุณไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรทั้งสิ้นคุณบีบปุ๊บมันจะมีร่องด้านข้างเนี้ยสองฝั่งคุณบีบปุ๊บคุณก็จะล็อกใส่กันได้เลยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยคุณได้แล้ว ในเซตเนี่ยให้มาตัวเดียวนะแต่สามารถซื้อเพิ่มได้ตัว handle เวลากดออกนะครับก็คือกด push ตรงนี้ออกแต่บางครั้งนะครับถ้าเราใช้งานทีเผื่อไปโดนปุ่ม push ตรงนี้อาจจะทำให้มันมือถือตกได้เขาจะมีตัวเบรกไว้ตรงนี้ให้คุณหมุนเข้ามาทีเนี้ยคุณจะกดปุ่ม push ไม่ได้ละจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับผมให้คุณล็อกมาก่อนทีเนี้ยมันก็จะกด push ไม่ได้ละ นอกจากนั้นนะครับตัว handle เนี่ยนะครับตรงนี้ด้านบนสังเกตนะครับสไลด์ออกมาได้ต่อพวกอุปกรณ์เสริมอีกเป็นช่อง hot shoe ให้อีกหนึ่งช่องตรงนี้สไลด์ออกได้นะ เท่านั้นไม่พอครับ side handle บางคนจับไม่ถนัดด้านข้างตรงนี้สังเกตนะครับจะมีประแจหกเหลี่ยมให้ดึงออกมาเราสามารถหมุนตรงนี้ได้หมุน side handle เนี่ยแล้วเราสามารถ adjust ได้ว่าคุณแบบอยากให้มันอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยคุณก็รูดอย่างเงี้ยปรับได้ ได้ตำแหน่งที่ต้องการคุณก็ล็อกตรงนี้ หกเหลี่ยมนี้ล็อก นะครับผมหรือบางคนนะครับใช้เนี่ยตัวนี้สามารถ adjust ได้เยอะนะครับผมอย่างที่บอกคุณอยากจะใช้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคุณก็บิดเปลี่ยนได้เลยถอดมาแล้วก็เปลี่ยนสลับฝั่งได้นะครับผมมันเป็น universal อ่ะพูดง่ายๆเนี่ยอย่างคุณอยากถนัดฝั่งซ้ายมือซ้ายคุณก็เปลี่ยนมาล็อกฝั่งนี้นี่ เห็นไหมครับ ฝั่งขวาคุณก็ปลดล็อกก่อนกดออกมาล็อกฝั่งนี้ ถือว่าตอบโจทย์นะตัวนี้ใครที่กำลังหาเขาเรียกอุปกรณ์เสริมเป็น rig นะครับซึ่งไม่ใช่แค่เป็น rig อย่างเดียวนะทำให้ตัวมือถือคุณเนี่ย ต่ออุปกรณ์อย่างอื่นได้เช่นเลนส์ฟิลเตอร์หรือพวก handle ต่างๆซึ่งเซตเนี้ยผมว่าคุ้มนะเพราะว่าซื้อเสร็จเนี่ยคุณได้ทั้งตัว rig นะครับ ตัวอะแดปเตอร์3ตัวและก็ได้ handle อีก1ตัวด้วยครบจบในตัวเดียวเลยตัวนี้ใครกำลังหาอยู่ครับแนะนำเลยครับสำหรับตัว NEEWER PA044 ตัวนี้ครับผม